สวัสดีครับผมป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับผม ตลกต่อครับตลกต่อครับ
แม่ยังอีกเก๋แม่ยังอีก
มือคีย์บอร์ดกับมือเบียดว่า
เอา
คีย์บอร์ด
เอาจะตามใจให้
อ่ะ
เอา
มือคีย์บอร์ดกับมือ
มาสิตัวมามา
ก่อนมาเดี๋ยว
เออตั้งหน่อย
คีย์บอร์ด
ไม่ยังเก๋
รู้แล้วว่าบ่เอาอย่าง
บ่เอาเจ้าอ่ะตอนเนี้ย
บอกไปนี่แหละ
ยังบอก
เจ้าก็ลองว่าไปนี่แหละ คนสากูให้เจ้าเจ้าเอาเนาะ งงงง
กูเข้าใจเลย
งงสิ
กูเข้าใจเลย
งง
งงคิดว่า
เอาเข้าไปใส่หน่อย เข้าไปใส่หน่อย
งง งง
ฮะ
งงงง
โอ้ยเขาว่าเดือดตื่นเดินท่านนี่ยังคืนว่าท่านพ่ออย่างอยู่ อันนี้ยังไม่อย่างได้นักอะไรเก็บมันเก็บเม็ดอย่างนี้ได้นักอะไร
นั่งหลินพระให้อยู่บัดนี้ เอาพี่น้องผู้ยกให้เราดอกซื้อบัตรซื้อบัตรเข้ามาสามทุกคนเล่นตลกว่าท่านเนี่ยนี่เลย
มา เรามักลองมักล่ำไหมเราล่ำอย่างเดียวเหรอมือนี่
โอ้ย
ไอ้ยุ
มาเลย
ไอ้ยุไอ้ยุไอ้ยุ
ว่าไม่ได้เลย
ไอ้ไอ้เราล่ำเป็นภาษาคนเด้อ
ฮะ
ไอ้ไอ้เราล่ำเป็นภาษาคน
อันนี้พัดไอ้ยังกัน
นิ่งเรา
จะเป็นตอบย้ำซ้ำเติมพ่อ
บ่ได้เกี่ยวกับลูกเลยบ่ได้เกี่ยวกับลูก
แม่
ฉากนี้ขอนำพาพี่น้องผู้สูงเกียรติมาพบและสัมผัสกับพระเอกหนุ่มผู้โด่งแดนอุดร สมบทบาทการแสดง
นี่เดียวเขาสาเขาเรื่องอยู่นั่นน่ะ
นี่ละพระเอกเขา
การทั้งเมืองอุดรนี่นะ
คนดังทั้งนี้อุดรมหานคร
แดนอุดรนี่นะ
จ้า
นี่คือตัวจริงเสียงจริง
พระเอกเราในท่านเรื่อง วัดตาจาล่า
นี่นะ
อันนี้นะต้นตำรับ
นี่ประมาณสารสีตัวพันตาโสเก
ไม่อยาก
ที่บังเสส่วนศาสตร์ อธิบายในคำข้าพเจ้ามันเกียงและเมื่อก่อนอ่อยต่อยแต่บอยโออังตัว
โอ้ยจะได้กินไปพระเอก
เพื่อแม่น้ำกวางเจ้าลองโลกสงสารผู้ตะองค์นี้นะพานปากก็ไป
รักกินนะ
โอ้ยคิดอะไรถึงกับเธอนะ
ต้องไปต้องไป
ไม่พ่อใหญ่แหลมมีบ่เนี่ย
แม่
เอาจับมือแน่เลย
จากแต่มือเงินมึงมีบาท
โอ้ยผมมีแล้วเนาะ
พรุ่งนี้เราก็เตยจะแดดนะเตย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 
อบตตอนโทรมา
มา
อืมเนาะ
เอาอบตสองโต๊ะอีกแล้ว
เออ
คือมาลองเพลงใหม่นะ
เพลงไหนก็ได้
เอา
แล้วแต่เพลงไหนเราเราลองวันเพลงนี้นะถือแล้วพอละครับ
เอาพักพี่น้องอบต มา ที่ทำในใจมันพอ ลงสมัครอบตก็บ่ได้หรอกเนาะ แม่เอ๋ยแม่ตอนนั้นยังก็คืออยู่ลงทุนขาหมูน้อยเลี้ยงพี่น้องชวนฟ้า แน่
อู้เท่าปนี้ยังมีแม่เสยตุ๋ยอยู่
เอาสิออกมาจากใจเนาะ ผลเลือกตั้งขึ้นแป้นหัวใจเต้นแบบที่เฮีย ได้สองคะแนนกับของเมีย คิดเสียได้ เอ้ยได้หมูน้อย
อบตสอดตกจากตลกที่ใหญ่ที่สุดในวงการหมอลำ แหลมทอง เพชรบ้านแพงแหลมทองประเทศไทย เบื้องลีลาการฟ้อนแบบพระเอกนาฏศิลป์ทานี่คือทาพญาแง่กำลังสิเซิร์ฟกินมาเรา
อยากเป็นอบตลูกแม่พอต้องต่อสร้างวันละจะเป็นครั้งลูกมาเสียตังค์เขาลูกทางหมุนเลี้ยงกู ทางเราได้กินกันต้น มาไปคะแนนของเอามาไปคะแนนของเอาอะไรเอาคะแนนเอา เวลาไปใส่มาทางยกมือไหวขอความเมตตาคอยเป็นมาลาไหวหอดหมาหอดหมูหอดแมวอันไหนเป็นอบตขอรับรองมันเฮาต้องแจงป่าป่าถนนลูกเดียวป่าป่าถนนลูกเดียวต้องต้องไปแจง
ลีลาการไล่ลำแบบนาฏศิลป์พระเอกเขาสวยจากนาฏศิลป์ก็สม
ซอยในฝั่งคนละคะแนนคอยนำมือซอยในบ้างของคนละคะแนนคอยในมาตูที่เหลืออยู่เพียงแต่ผู้เจ้าเราก็พันพันเลือกตั้งกันที่วันเออจ้าอย่าลืมเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองแสงทองตัดขอไปท่านพี่น้องแต่ท้องหลุมทองอบตบ้านเฮาปีนี้เรียกคนดีของพี่ของน้องเรียกนายแหลมทอง เบอร์สองเลยเบอร์สอง ใจจัดการใจเตรียมร่างขอลำไปเพื่อแต่งยาเตรียมตัวเป็นนายอบต ไปตั้งเป็นผู้ตั้งฟังเขาอ่านแนงตัวจออนิจจาใหม่อบตอนิจจาใหม่อบตรับเป็นน้องในซอ โอ้ยแค่แค่ต้นอาบทแค่ไม้ของวันพุทธแค่ต้นอาบทแค่ไม้ของวันวันเป็นกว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 นเป็นเป็น ย้อน เสียงหัวคะแนนสวยมาดูเสียงหัวคะแนนสวยวัดว่ากินหน่อยเดี๋ยวเเป็นพ่อแล้วมาตีว่ามีสิทธิ์ต่อเกียร์แต่น้อเกียร์ดีน้องรอกินมุ้งกินมุ้งซองได้สองคะแนนผู้อาย ผู้อาย
ได้สองคะแนน สำหรับพี่น้องผู้เขามาหอดแล้วกันจับจองมองหาพนังหมอหมอสถานที่เข้าโอ้สุดยอดสะดวกสบาย
ถึงอันนี้แล้วตั้งใจจัดงานยิ่งใหญ่เตรียมทางหมอลำไอเดียแต่คุณงามไอเดียแต่คุณงามเตรียมตัวเป็นคุณนายอบต ไปตามเป็นมือตั้งฟังเขาขาดคะแนนจดต่ออันนี้จาบาทอบตอันนี้จาบาทอบต รวมแจกแจกภาษาคนคะแนนเป็นสองหกวันรวมแจกแจกภาษาคนคะแนนเป็นสองหกวันมาตามเป็นมวนเป็นมวนเป็นลูกเป็นหลอง เนี่ยเราเสียงเขาแล้วเราตัวกินหน่อยแล้วแล้วเจ็บพอแล้วภาษีเขามีสิ่งบอกเสียแต่น้อเสียเด็กน้องรอกินหมูมันมีทองได้สองคะแนนผู้อายเด็กอายคน
ที่ห้ารับน้องครับผมเดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านใน ครับตอนนี้ภาพที่ภาพน้องซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยครับมาด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรี
ครับผม
ความหักความแพงเนาะพ่อเนาะ
ฝากไว้สักนิดนะครับอย่าลืมด้วยครับเด้อป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับผม
บัดถึงย่องแม่เถ่าใจมาหอดพ่อแล้วเจ้าเสียงดีคักเสียงดีแน่คุ้มเนี้ยเขาก็ใต้คุ้มเนี้ยเขาก็ว่าเออเขาก็ซาว่าคักว่าแต่ว่าเจ้านี่คะแนนดีคักเด้
ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อเดี๋ยวมี
เรื่อง
คลิป
ดี
ครับ
ดีๆนำเสนอท่านอีกครับผม
นี่ ได้สองคะแนน ได้สองคะแนนนี่
ป๋าโก้นะครับเด้อสวัสดี
เฮียนเจ้ามีจักคน
ก็มีสามสี่คน
ครับ